สวัสดีค่ะ วันนี้เอาก็มีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันนะคะสำหรับใครที่มีปัญหา เรื่องท้องผูกนะคะ แต่ก่อนนะคะเอาก็เป็นคนที่ ท้องผูก มากๆนะคะก็ คือ สองสามวันไม่ถ่ายนี่ก็คืออึดอัดแล้วนะคะสำหรับคนที่มีเคยมีปัญหาแบบนี้เชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องไปซื้อยาถ่ายหรือว่ายาระบายมาทานนะคะ แต่พอเราเวลาเราทานไปเสร็จปุ๊บมันจะ เวลาจะถ่ายคือมันเป็นการบวดบิดบิดบิดมีอาการปวดบิดบิดในท้องนะคะ เพราะว่าทรมานเหมือนกันนะคะ อ่าพอดีมีเพื่อนมาแนะนำให้ทานตัวนี้ค่ะไฟโตวี่นะคะ เป็นของหมอศิริราชนะคะ ก็คือลองทานดูนะคะ เป็นรสกีวีนะคะ ทานง่ายอร่อยมากๆเลยนะคะ ชงกับน้ำเย็นๆนะคะ พอทานไปเสร็จปุ๊บทานก่อนนอนนะคะ ตื่นเช้ามานี่บอกเลยว่า ขับถ่ายง่ายมากๆ แล้วก็รู้สึกโล่งเบาเบาตัวนะคะ แล้วก็เวลาถ่ายอุจจาระออกมาเนี่ยก็คือแบบเวลาล้างก็คือมันจะ รู้สึกมันๆติดที่มือเราเลยนะ เพราะฉะนั้นก็คือบอกเลยว่ามันช่วยเรื่องดักจับไขมันด้วยนะคะ ดีท็อกลำไส้แล้วก็ดักจับไขมันด้วยนะคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ของคุณหมอนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเราก็มั่นใจอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคุณหมอก็คือเป็นคน ผลิตนะคะ ควบคุมการผลิตดูแลเรื่องการผลิตนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราป่วยเราไม่สบายเราก็ไปหาหมอใช่ไหมคะ การที่เรามีคุณหมอดูแลเรื่องผลิตภัณฑ์เนี่ยบอกเลยว่าทำให้มั่นใจแล้วก็ไว้ใจได้นะคะ เรื่องความปลอดภัยแล้วก็เน้นเห็นผลนะคะ รสชาติต้องอร่อยนะคะ เห็นผลไวด้วยนะคะ รสชาตินี้บอกเลยว่า อร่อยมากๆค่ะ เป็นรส กีวีนะคะนะนะคะ ชงกับน้ำเย็นๆนะคะจะอร่อยนะคะ แล้วก็ ก็ต้องอขอบคุณคุณหมอนะคะ ที่ผลิตสินค้าดีๆนะคะ ให้เราได้กินได้ใช้นะคะ ก็ขอบคุณบริษัท Success More นะคะ ที่พัฒนาสินค้าดีๆแบบนี้มาให้ทานนะคะ ดูแลสุขภาพกันนะคะสำหรับคนที่ บอกเลยว่าท้องผูกเนี่ยเราเสี่ยงกับมะเร็งแน่นอนนะคะ เพราะว่าอาหารการกินทุกวันนี้เราเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูย่างปิ้งย่างนะคะ ของทอดของมันนะคะ เพราะฉะนั้นเราทานอ่าดีท็อกไว้นะคะ ช่วยเรื่องอ่าลดเสี่ยงมะเร็งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะคะ สุขภาพดีเริ่มต้นที่ลำไส้สะอาดนะคะ ลดเสี่ยงเป็นโรคขี้เต็มท้องได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ อ่า มีปัญหาเรื่องท้องผูกนะคะ เหมือนกันนะคะ แนะนำให้ทานตัวนี้เลย บอกเลยว่าพอได้ทานแล้วจะประทับใจมากๆ เห็นผลชัดเจนค่ะ แปดชั่วโมงเท่านั้นนะคะแปดประมาณแปดชั่วโมงนะคะสำหรับคนที่ไม่ถ่ายนะคะ แล้วก็มันจะไม่มีอาการปวดบิดๆนะคะสำหรับ บางคนที่ทานยาถ่ายนานๆนะคะ อันนี้ไปหาดูข้อมูลใน Google ในอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ จะมีคลิปให้เราดูแล้วว่าการที่เราถ่ายทานยา ถ่ายเป็นประจำนะคะ หรือว่ายาระบายเป็นประจำนะคะ จะทำให้เราเสี่ยงกับโรคลำไส้ตายได้นะคะ ก็คือข้อมูลพวกนี้ ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูได้ของเรานะคะ เป็นของคุณหมอค่ะ นายแพทย์สิทธิเกียรติชวนันท์นะคะ เพราะฉะนั้นปลอดภัยเห็นผลไว้ใจได้แน่นอนนะคะ ก็ใครมีปัญหาเรื่องท้องผูกแนะนำเลยค่ะนะคะ